ลาบอกเพราะฉะนั้นมันสิ
พระเจ้าค่ะ
เจ้าผิดสัญญาเจ้าผิดคำเมาคำจากับเสด็จพี่ เสด็จพี่ของเจ้ามาเป็นอัครมเหสีเพื่อบำเพ็ญบารมี เขาไม่ยงขี้วงกฏนี่ก็บอกว่าจะเป็นผู้ประทักพระธรรมเสด็จพี่ เจ้านี้ต้นหน้าเป็นประพับลับหลังเป็นประโกเจ้านี้มีใจเป็นอื่นเป็นนัดในพานขั้วเนื้ออยู่ในป่าในดงชนบอกจึงมาผิดเวลา
บ่แม่นพระเจ้าพี่ พระน้องนางตอนที่มามีเสือใหญ่ลัดทางข้าพเจ้าพี่
โอ้ เสียใหญ่มีอย่างอีก
พระเจ้าค่ะมีเสือมีราชสีห์มีเสือโคร่งแล้วก็มีช้างอีกฝูงหนึ่งพระเจ้าพี่นอนตันทางพระนางมาบ่ทันพระเจ้าพี่
โอ้สร้างมันจะดงอีจานพุทธิ
แม่นละพระเจ้าพี่
ห่วย ก็คือมีสร้างมาไม่ใช่
มีตัวพระเจ้าพี่
โอ้ยเจ้าจะมาโกหกพกลมเถอะมันสิ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องมันต้องมาเว้าให้เสด็จพี่เสือบ่มีค่าเจ้ามันโกหกพกลมตัวมันเพราะฉะนั้นลูกพี่เบิ้งให้ถึงเที่ยงวันอันนี้มันเที่ยงหรือมันบ่ายเดี๋ยวจะเบิ้งบ่เหรอเพราะฉะนั้นมันเสีย
พระเจ้าค่ะ
คันเป็นจังซี่เสด็จพี่นี่บ่ฟันบ่ขาบ่ตีบ่เออเตะเจ้ากระบุญหัวตัวเลยอยู่ในเวียงวังเจ้าคอขาดนะ เพราะฉะนั้นลูกของเจ้าเสด็จพี่บ่เห็น มันเกินเวลาที่พี่จะรักษาได้แล้วไป ไปหาเองลูกลงเจ้าไปหาเบิ้งลูกเป็นเสือข้าเป็นที
สิให้มาที่ไปหาใส่คเสด็จพี่
เอ้ามาสั่งทำสั่งว่าเสด็จพี่เบิ่งไว้แค่ครึ่งมือครึ่งวันเจ้านั้นผิดคำเบาคำจากก็เพราะว่าเจ้านั้นบ่มีสัจจะเมื่อบ่มีสัจจะแล้วเจ้าก็ไปหาเองลูกเจ้าอยู่เขาดงใหญ่ดงพิป้าใดก็บ่ฮู้ล่ะไปเบิ่งไปหาไปค้นไปค้นในสระในโบกกันนี่ดูมีบ่ไป
บาดนี้
จะมาห้องไห้อยู่เที่ยวนี้นะไป
นะ บาดที่ เจ็บปาก เตือน อาสุรีมากีปากข้า บ่ติดได้น้ำเอกเป็นเวนเทดอกอีหยัง เห็นที่หายนอปังปัง ได้ตับตามดอกคำแข็งมาจังแท้แดงรายงานมอบคานแล้วจะเป่า พี่เอ๋ย ที่เอาอย่างมาเบา เมาเมียนตีขาดอนุญาตอย่าบาดนามาทีกลาละตอบคำ นางบางอีอย่างเลิศลา สร้างบ่คำโนต้องติด จิตมาทีเพียงดวงบ่เมืองไผ่ดอกทั้งนั้น ทุกทุกวันยังดูได้ นานปานใดยังเอ็นลูกมาเมื่อดีกูบ่ได้กะเงียบจอยขัดคอยอืดออกเมื่อย กลับมาถามตัวกัน แกลงถ้าแดงว่า บ่ตมพูดหมดพลังแรงงานกะเพื่อผัวดอกขวัญไทย นะให้รักษาบุตรไป แต่ในไร บ่มีเรื่อง มาบัดนี้ ที่โกรธเคืองตั้งมาที นอนแล้วบ่จะหาเรื่องดอกดาเปื่อย นะจิตเบ่งตีดอกพี่เอ แต่หลายครา จากพี่พี่ หาผู้ดี ดอกคือน้ำที่ยังตามที่มีบ่ นะ บ่เคยขึ้นขาดของงอเง ในกระดูกเจ้าจะลูกแล้วตันบอดจะเก่งกาดังยามมัน นะ ว่าจากในกาบอตาเอือนอ่านดอกจุดหมายเสือกินไตหรือเดินไพ่ หรือเต่าเมืองดอกเฮาแล้ว ที่ว่าเฮาบ่อยแล้วคำเดียว กับพี่ พา ก่อนพระนางที่เขาป่ายังกำตามในไฟบาดูนายทั่วถึง กลับมาถามแล้วบูดเบิกทางเอาเรื่องมาถมทางน้องขอยินยอมรับถ้านอกใจดอกคือเบา เอาเลยเชิญ นอกใต้ฟ้า ฟาดลงมา ให้ไตตา ที่ดูดงดอกอยู่ป่าธรณี น่าเตือนตาอีกกำต้องให้แดนคำ คันนางดีดอกยุดนานมันเที่ยงดอกกะผัวอย่ามัวมองดอกแนวได้ให้หูเฮืองดอกคือแก้ว นะใช่เลยยิงที่ใจเดียว แนวเทวา ให้เลี้ยงคำ บ่ไปอึกกะคือ อกที่ดาบนอนแตกนางสวอย ลม นะว่าเท้าลงแล้วละนา ง ที่ พระ
บัดนี้ โอนเสียงให้